ท่านผู้ชมครับเรามาติดตามการพยากรณ์ราคาน้ำมันโดยใช้โหราศาสตร์
ครับ
นะครับราคาน้ำมันสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ยังอยู่ในภาวะขาขึ้นอยู่ดีนะแม้จะมีบางวันตกแรงๆบ้างก็ส่วนภาพรวมๆก็ยังขึ้นแรงนะตกแรงก็ขึ้นแรงด้วยนะฮะ
ถ้าตกแรงขึ้นแรงสัปดาห์นี้ก็จะท้ายสัปดาห์ก็จะผันผวนเยอะ
ครับครับ
นะครับเราจะเห็นว่า ต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์ตกนะครับ
อ่า
กลางสัปดาห์ขึ้นก็ถือว่าสรุปก็ยังขึ้นอยู่นะครับยังขึ้นอยู่ทองคำเป็นอย่างไรบ้างครับ
กลางๆครับจะขึ้นเป็นส่วนใหญ่ ยังขึ้นอยู่ ทองคำนี่อาการไม่ค่อยอยู่กับที่เลยนะฮะขึ้น แล้วก็อยากขึ้นบ้างก็ถือว่าผันผวนนะฮะแล้วก็สวิงมากหรือว่าผันผวนมากนะขึ้นก็ไม่มากแต่ลงก็หนักเหมือนกันนะฮะ
ลงก็หนักสรุปแล้วสัปดาห์นี้ทองคำเนี่ย
ไม่ดีครับ
ก็ถือว่าบวกลบกันแล้วใกล้ๆเคียงนะครับขึ้น
ใกล้ใกล้ใกล้
ต้นสัปดาห์ลงปลายสัปดาห์ขึ้นก็ถือว่าใกล้เคียง
ครับ ถ้าคนที่ออมธรรมดาก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกครับแต่คนที่เล่น
นะครับ
เล่นหุ้นทองคำนี่นะฮะเล่นฟิวเจอร์พวกนี้นะต้องระวังฮะ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะไป เล่นฟิวเจอร์เราก็ต้องบอกว่าท่านเล่นฟิวเจอร์ระวังเหมือนกันเพราะฟิวเจอร์เนี่ย
ต้องระวังเหมือนกัน
ค้ำประกัน
ขึ้น
10% นะครับโอ้ตอนถ้ามันลงเกิน
นะฮะ
10% เนี่ย
ถ้าต้องเอา
โดนบังคับขาย
ต้องขายทันทีอ่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นฟิวเจอร์เนี่ยมักจะขาดทุนตอนที่ราคาตกหรือราคาขึ้นถ้าท่านซื้อผิดนะครับเพราะฟิวเจอร์เนี่ย
อืมอืมอืม นะ
อีกคนหนึ่งได้อีกคนก็ต้องเสีย
ครับ
อีกคนเสียก็อีกคนได้
และถูกบังคับด้วยนะถูกบังคับให้ขายด้วยนะ
นะครับ ฮะ ก็คือถ้าพอลงสัก 30% เนี่ย
อืม
ถ้าท่านไม่เอาเงินใส่ ก็โดนบังคับขายโดยส่วนใหญ่จะขาดตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนมีเงินหนักๆเนี่ยถึงควรจะเล่นฟิวเจอร์ได้ดีคนที่มีเงินตุน
อืม ครับ
คือลงไปสัก
ฮะ
30-40% มีเงินตุนอยู่ว่าไม่ขายมีเงินค้ำประกันอยู่พอนะครับอันนี้ขอเราก็เรียนเตือนว่าเสี่ยงเหมือนกัน
ต้อง อ่า ครับ
นะครับแต่ว่า เราก็แนะนำว่าวิชานี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูเราสามารถจะพัฒนามาช่วยในการ
ช่วยท่านได้ ครับ
ดูทองคำได้
อืม
เจตนาก็คือว่าถ้าเราดูระหว่างประเทศได้เนี่ย
ครับ
ตัวนั้นจะได้ประโยชน์
ใช่ครับ
คือถ้าเล่นในประเทศเนี่ยไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับกระเป๋าซ้ายมาใส่กระเป๋าขวาอีกคนนึงก็ไปใส่อีกคนอีกคนได้อีกคนก็เสียอีกคนเสียอีกคนก็ได้
ครับ ครับ
มีประโยชน์สำหรับประเทศเนี่ย
ครับน้อยมากน้อยมาก
น้อยมากน้อยมากนะครับมันเหมือนกับเล่นหัวปั่นแปะหัวก้อยครับ
<laughs>
เหมือนกันเลยนะครับใครเก่งถูกก็ได้นะครับ
ครับ